สวัสดีครับเพื่อนๆ ลุงอัด As We Can นะครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆ มาอัปเดตต้นส้มโอพันธุ์ทับทิมสยาม ที่ได้ปลูกไว้นะครับ ที่ลุงอัด ได้เคยลงคลิปไปเมื่อ ประมาณสองปีที่แล้วนะครับ ตอนนั้นต้นส้มโอ ยังไม่ได้ติดลูกออกผลนะครับ อาจจะมีดอกมาบ้างแล้วก็ร่วงไป เพราะว่าอายุเขายังไม่ได้นะครับ ตอนนั้นลุงอัดได้ลงคลิปในเรื่องของการ ตัดแต่งกิ่งส้มโอพันธุ์ทับทิมสยามนะครับ ก็ได้ให้ เพื่อนๆได้เห็นถึงวิธีการตัดแต่งทรงพุ่ม ของต้นส้มโอ นะครับ วันนี้นะครับผ่านมาประมาณ สองปีได้ ก็จะเห็นถึงทรงพุ่มที่ลุงอัดได้ตัดแต่ง จากคราวที่แล้วนะครับ จริงๆแล้วก็ ต้องตกแต่งเรื่อยๆนะครับ เพราะว่า ระยะเวลาผ่านไป หลายเดือนนะครับ แล้วก็เป็นปีแล้วก็ กิ่งใหม่ขึ้นมาเยอะแยะนะครับ วันนี้นะครับเข้าสู่ปีที่สามนะครับ ต้นนี้นะครับ ฤดูกาล นี้เป็นฤดูกาลที่สองที่ต้นส้มโอ ต้นนี้ติดลูกนะครับ ฤดูกาลที่แล้วเนี่ย ต้นส้มโอติดลูก แต่ว่าไปตรงกับช่วงหน้าแล้งนะครับ ก็เลยทำให้ เนื้อ เนื้อกุ้งแล้วก็ผลส้มโอนั้น กินไม่อร่อยนะครับ ก็คือ ต้นขาดน้ำก็ทำให้ไปเลี้ยงผลไม่ได้นะครับ ก็ทำให้เนื้อนั้นมีปัญหา ก็ได้กินเพียงไม่กี่ลูกนะครับ เพราะว่าตอนนั้นลุงอัดก็ ยังไม่เคย ยังไม่เคยที่จะ ได้ไว้ลูกนะครับก็เลยลองไว้ดูเมื่อฤดูกาลที่แล้วนะครับ เมื่อประมาณปีที่แล้ว ก็ทำให้ กินผลไม่ได้นะครับ มาฤดูกาลนี้นะครับต้นนี้ติดผล ประมาณสามสิบกว่าลูกนะครับ ก็ลุงอัดเก็บไปบางส่วนแล้วนะครับ แล้วก็ ยังเหลืออีกบางส่วนนะครับซึ่งลุงอัดเองนั้นก็ ไม่ได้ไว้เขา ให้เป็นรุ่นนะครับก็แล้วแต่เขาจะออกติดผลมานะครับว่า จะทยอยออกมาติดผลยังไงบ้างนะครับ ก็เลย ลูกแต่ละลูกเนี่ย ก็จะทำให้ขนาดของผลไม่เท่ากันนะครับ มีใหญ่บ้างเล็กบ้างนะครับก็ทยอยกันออกมา ลุงอัดก็เก็บลูกใหญ่ๆไป แจกญาติๆไปหลายลูกแล้วนะครับรวมๆ สิบกว่าลูกแล้วนะครับ <coughs> ที่เหลือก็ เป็นรุ่นน้องนะครับ ประมาณอีก สิบกว่าลูก ยี่สิบลูกได้นะครับ เนี่ยครับก็พาเพื่อนๆมาชม เรื่องของการไว้กิ่งการเลี้ยงกิ่งนะครับ ก็เห็นถึงเนี่ย กิ่งกระโดงนะครับ กิ่งนี้นะครับ ก็ ขึ้นมาแข่งกับต้นแม่นะครับก็เลยต้องตัดออกนะครับ แล้วก็ กิ่งนี้นะครับกิ่งนี้สูงเกินไปนะครับ สูงเกินไปก็ต้องเอาออกนะครับไม่งั้นแล้ว ลุงอัดไม่ได้ใช้สารเคมีฉีดนะครับ ใช้การห่อผล ก็เลยทำให้ ห่อลำบากก็เลยต้องเอากิ่งที่สูงๆออกนะครับนี่ก็เช่นกันนะครับ แล้วก็ยังมีอีกหลายกิ่งนะครับ ที่ลุงอัดเอาออกนะครับนี่ครับ เพื่อนๆเห็นร่องรอยไหมครับ แล้วก็ มีกิ่งนี้อีกนะครับ กิ่งนี้ก็เอาออกเช่นเดียวกันนะครับ ก็เป็นกิ่งที่สูงขึ้นไปกิ่งนี้ก็เช่นกันนะครับ ก็จะ เหลือไว้แต่กิ่งที่ ออกทางข้างนะครับ ออกทางข้างก็จะเป็นทรงพุ่มที่แผ่กว้างออกนะครับแผ่กว้างออกไม่ ไม่ได้เป็นทรงพุ่มที่ สูงขึ้นไปก็ทำให้การบริหารจัดการลำบากนะครับอาจจะ มีกิ่งใหม่ขึ้นมานะครับอาจจะมีบางกิ่งที่ แตกยอดใหม่ขึ้นมานะครับซึ่งช่วงนี้ก็เป็นช่วง กลางๆแทบจะปลายฤดูฝนแล้วนะครับสำหรับภาคใต้ ก็เห็นถึง หลังจากที่เก็บผลผลิตไปแล้วก็ตกแต่งกิ่งบางส่วนนะครับก็ทำให้ ได้ ยอดใหม่ออกมานะครับทำให้ได้ยอดใหม่ออกมานะครับ ก็เวลาที่ต้นส้มโอออกยอดใหม่นะครับ เขาก็จะติดลูกออกมาด้วยนะครับนี่ครับ เพื่อนๆมองเห็นหรือเปล่านะครับ นะครับ เป็นตุ่มเป็นตุ่มดอกนะครับ ก็อาจจะมีบางส่วนที่จะหลุดร่วงไป เพราะว่าน้ำเยอะเกินนะครับ แต่จะมีบางส่วนที่ เขาจะติดผลให้เราได้นะครับ สำหรับกิ่งที่พ้นช่วงฝนตกเยอะๆนะครับนี่ครับ ให้เพื่อนๆได้มาดูยอดใหม่ที่แตกออกมานะครับ ลุงอัดก็ไม่ได้ใช้สารเคมีในการฉีดกำจัดพวกแมลงหรือโรคอะไรของเขานะครับ ใช้การดูแลแล้วก็ใช้การตกแต่งกิ่งให้โปร่งโล่งนะครับ แล้วก็ทำให้โรคแมลงต่างๆไม่ค่อยมีนะครับ เมื่อกี้ก็เจอเพลี้ยแป้งไปนิดหนึ่งก็มองเห็นก็เลยตัดทิ้งนะครับ นี่ครับ นี่เป็นดอกชุดใหม่ที่ออกมานะครับ ดอกชุดใหม่ที่ออกมานะครับ ก็ยังไม่แน่ใจว่าจะติดหรือเปล่านะครับ แล้วก็ยังมีอีกบางส่วนนะครับ ที่ออกมาใหม่นะครับ นี่ครับ เพื่อนๆมองเห็นไหมครับ นี่ครับ ก็จะเห็นเป็นตุ่มดอกออกมานะครับ ก็ต้องรอดูนะครับว่าเขาเองนั้นจะติดผลให้เรายังไงบ้างนะครับ ลุงอัดก็ไม่ได้ซีเรียสเรื่องการติดผลของเขานะครับ แต่ว่าลุงอัดเชื่ออย่างหนึ่งว่าถ้าเราเอาใจใส่เขานะครับ แล้วก็ตกแต่งกิ่งอย่างถูกวิธีเนี่ย ก็จะทำให้ต้นของเขาไม่โทรมนะครับ แล้วก็ทำให้เขาสามารถในการที่จะให้ผลผลิตกับเราได้เป็นระยะเวลายาวนานนะครับ นะครับ ก็พาเพื่อนๆมาอัปเดตสำหรับต้นส้มโอทับทิมสยามนะครับ ก็ผลผลิตชุดนี้ส่วนใหญ่ไว้ทานเองนะครับ แล้วก็ไว้แจกญาติๆพี่น้องเพื่อนบ้านนะครับ